ตอบแทนจะคล้องใจกันให้เหนียวแน่นและฝันถึงวันพรุ่งนี้ลูกมอขอปฏิญาณจะสืบสานในการทำดีเพื่อเราเพื่อโลกใบนี้โอ้ จะขอเป็นผู้ให้ที่ไม่หวังอะไรตอบแทนจะคล้องใจกันให้เหนียวแน่นและฝันถึงวันพรุ่งนี้ลูกมอขอปฏิญาณจะสืบสานในการทำดี เพื่อเราเพื่อโลกใบนี้ เป็นความดีที่ยั่งยืน เพื่อเราเพื่อโลกใบนี้ เป็นความดีที่ยั่งยืน ที่เรายืนอยู่ จะยิ่งน่าอยู่แค่ไหนหากมนุษย์นั้นมีน้ำใจ ส่งให้กันและกัน เหมือนฝันไกลแต่ไม่เกินฝัน แต่เราสัญญาต่อกันจะทำความดี จะขอเป็นผู้ให้ที่ไม่หวังอะไรตอบแทนจะคล้องใจกันให้เหนียวแน่นและฝันถึงวันพรุ่งนี้ลูกมอขอปฏิญาณจะสืบสานในการทำดี
สวัสดีค่ะต้อนรับทุกท่านค่ะ
เพื่อเราเพื่อโลก
เข้าสู่รายการร่วมแรงร่วมใจ ชายแดนใต้ค่ะ วันนี้พบกันวันศุกร์นะคะ วันนี้ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หกสิบแปด นะ อยู่ด้วยกันช่วงเวลานี้จนถึงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ วันนี้ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ ติดตามประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสร้างสุขภาคใต้นะคะ ที่กำหนดจัดในห้วงวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ สิงหาคมนี้นะคะ ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรังนะคะ วันนี้ร่วมพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชุมพล อังคณานนท์นะคะ หัวหน้าศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพรค่ะ อาจารย์อยู่ในสายกับเราตอนนี้ค่ะ อาจารย์ชุมพลสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ยิ่งนุ่นธรรมครับ
ค่ะ ค่ะ ในช่วงนี้นะคะก็เป็นการเตรียมนะคะในงานสร้างสุขภาคใต้ ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบสี่ นะคะ ก็ ครบรอบ ยี่สิบ ปีนะคะ ร่วมกันปลุกพลังวิถีถิ่นใต้นะคะ สู่สุขภาวะ แห่งอนาคตนะคะ ซึ่งประเด็นวันนี้เราจะพูดคุยกันในเรื่องของโอกาส แล้วก็ความท้าทายนะคะ คนภาคใต้กับความมั่นคงทางอาหารนะคะ มีมิติของการทำงานร่วมกันขับเคลื่อนในประเด็นนี้อย่างไรบ้างนะ อยากจะให้อาจารย์ได้เล่าให้ฟัง แล้วก็พูดคุยถึงการเตรียมความพร้อมในการจัดงานครั้งนี้ด้วยค่ะอาจารย์คะ เชิญค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ครับผมขอบคุณครับสำหรับคำถามเนาะก็ ถ้าพูดถึงเรื่องของความมั่นคงทางด้านอาหารกับคนภาคใต้
ค่ะ
เป็นเรื่องของโอกาสและความท้าทายเนี่ยก็นับว่าเป็นเรื่องที่ เป็นเป็น hot issue เนาะแล้วก็เป็นประเด็น
ค่ะ
ทุกคนให้ความสนใจมากเพราะว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็ได้ขับเคลื่อนเรื่องนี้มาตลอดนะครับแต่เราก็ยังเห็น
ค่ะ
ก็ยังยังเป็นประเด็นยังเป็นปัญหาที่ยังยังมองหาความมั่นคงอยู่จนถึงปัจจุบันนะครับเพราะว่า ภาคใต้จริงๆเนี่ยนะครับเป็นภาคที่มีต้นทุนทรัพยากรธรรมชาติที่หลากหลายนะครับแล้วก็เพราะว่าเรามีทั้งทะเลนะมีมีป่าเอนมีแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์มากนะครับมีภูเขามีที่ราบนะครับมีพื้นที่เพาะปลูกแล้วก็วิถีชีวิตของคนใต้เราเนี่ยนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นการประมงเนาะทำไร่ทำสวนแล้วก็เลี้ยงสัตว์แบบพึ่งพาธรรมชาติเนี่ยซึ่งสิ่งเหล่านี้เราก็มองว่าเป็นต้นทุนทางธรรมชาตินะครับแล้วก็ทางเศรษฐกิจที่สำคัญทำให้ภาคใต้มองว่ามีศักยภาพสูงมากในการผลิตอาหารเพื่อการบริโภคภายในครัวเรือนนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อืม
จนถึงการต่อยอดสู่ตลาดโดยเฉพาะตลาดท้องถิ่นหรือตลาดที่เป็นกลุ่มเฉพาะนะครับแต่ว่า ผมในความคิดเห็นผมนะครับผมมองว่าความมั่นคงทางอาหารมันไม่ใช่เรื่องของการมีอาหารเพียงพอนะแต่ว่า
ค่ะ
ต้องมองให้ลึกไปถึงการเข้าถึงอาหารอย่างเท่าเทียมและก็คุณภาพของชีวิต ที่ยั่งยืนของประชาชนในพื้นที่ด้วย อย่างเช่นบางชุมชนเนี่ยนะครับผลิตอาหารได้มากแต่ว่าคนยังไม่มีเงินซื้อหรือผู้สูงชุมชนกลับไม่มีโภชนาการที่ดีในเรื่องของการบริโภคอาหารทั้งที่มีอาหารอยู่รอบตัวเนี่ยฉะนั้นระบบการกระจายอาหารเนี่ย
ค่ะ อืม
มองว่ามันยังไม่มีประสิทธิภาพหรือขาดการดูแลในระดับชุมชนครับ
อืมค่ะอาจารย์ อันนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่จะต้องมองว่าการกระจายในเรื่องของเอ่ออาหารนะคะที่จะไปสู่ ระดับของชุมชน ได้อย่างไรบ้างโดยถ้าเรามองในภาคส่วนของชุมชนเนี่ยก็จะมีต้นทุนทางฐานทรัพยากรอยู่แล้วด้วยนะคะอาจารย์คะ
ใช่ครับเพราะว่าโอกาสของคนภาคใต้เนี่ยจึงฉะนั้นมองว่าการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างอย่างคุ้มค่าเนี่ยนะครับก็คือทำอย่าง
อืม ค่ะ
ระบบอาหารที่พึ่งพาตนเองได้นะครับแล้วก็เราจะต้องลดการพึ่งพาสินค้าเกษตรจากนอกพื้นที่แล้วก็
ค่ะ อืม
อัตลักษณ์สินค้าในท้องถิ่นอย่างเช่นอาหารพื้นถิ่นที่เป็นเกษตรอินทรีย์นะครับอาหารปลอดภัย
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆนะอาหารทะเลหรืออาหารฮาลาลจากชุมชนมุสลิมเนี่ยผมมองว่าสิ่งเหล่านี้นะครับจะเป็นสิ่งที่สามารถเชื่อมโยงในเรื่องไปสู่การท่องเที่ยวได้นะครับไม่ไม่
ค่ะ อา
ชุมชนหรือเศรษฐกิจสร้างสรรค์ในแบบที่ยั่งยืนจริงๆนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นเรื่องของความท้าทายไม่น้อยนะครับเพราะว่า
อืม
ปัญหาต่างๆเข้ามาอย่างเช่นคนที่อยู่ทำทำอาชีพเรื่องของประมงเนี่ยก็เป็นปัญหาน้ำเค็มที่รุกล้ำเข้า
ค่ะอา รุกเข้ามาภาคการเกษตร ค่ะ
จากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแล้วก็ส่งผลต่อการเพาะปลูกนะครับเรื่องของป่าเสื่อมโทรมการบุกรุกพื้นที่ต้นน้ำหลายๆพื้นที่เนี่ยอย่างเช่นปัจจุบันเรามีเรื่องของทุเรียนนะฮะเรื่องของสวนปาล์มเนี่ย
ค่ะ
ประชาชนส่วนใหญ่ก็บุกรุกเข้าไปในพื้นที่แหล่งต้นน้ำเยอะมากนะครับแล้วก็การใช้สารเคมีเชื่อไหมครับว่าบางพื้นที่ในบางจังหวัดผมยกตัวอย่างนะจังหวัดชุมพรเนี่ยบางหมู่บ้าน
ค่ะอา
อัตราการใช้สารเคมีสูงจนจนหมู่บ้านบางแห่งเนี่ยมีแม่ไม้เยอะมาก
ค่ะ อืม
ว่า
เพราะอะไรคะอาจารย์
เพราะว่า คนที่เป็นผู้นำครอบครัวหรือผู้ชายเนี่ยนะครับก็จะใช้สารเคมีในการฉีดยานะฉีดสวนทุเรียนเนี่ยทำให้
อื ม
สารเคมีในร่างกายค่อนข้างสูงพอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยที่ร่างกายรับไม่ไหวก็ก็จะ
ค่ะ ผลกระทบค่ะด้านสุขภาพ
ออกไปรูป โรคมะเร็งหรือโรคร้ายต่างๆเนี่ยบางหมู่บ้านมีมีแม่ไม้เกินครึ่งหนึ่งนะฮะอันนี้เป็น
อืม ค่ะ
ข้อสงเป็นข้อที่น่ากังวลอย่างยิ่งนะฮะถ้าเรายังปล่อยให้ประชาชนเนี่ยยังใช้ชีวิตแบบนี้อยู่นะครับ
อืม
นะครับนี่นี่ยังไม่รวมถึงความเปราะบางในเรื่องของภัยพิบัตินะน้ำท่วม
ค่ะ ค่ะอา
ภัยแล้งแล้วก็ถึงรวมถึงปัญหาเรื่องของสิทธิการถือครองที่ดินเนี่ยการขาดการสนับสนุนหรือโครงสร้างพื้นฐานบางอย่างในการดูแลเรื่องการเกษตรจากภาครัฐเนี่ยอันนี้เป็นปัญหาใหญ่มากเลยผมมองว่าที่รัฐต้องต้องรีบแก้ไขครับ
ค่ะ อ่า ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่ในการนำเสนอประเด็นนะคะ ด้านความมั่นคงด้าน อาหารเนี่ยอาจจะมีข้อเสนอในเชิงนโยบายด้วยที่ออกมาที่จะให้ภาครัฐหรือว่ากลไกในการขับเคลื่อนที่จะช่วยทำให้การ เชื่อมต่อนะคะ จุดที่อาจจะยังคงเป็นปัญหาอย่างที่อาจารย์ได้สะท้อนเรื่องของความท้าทายที่ถ้าเราสามารถ ปิดช่องในส่วนที่อาจจะยังคงเป็นอุปสรรคปัญหาอยู่เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เรื่องของคุณภาพของคนนะคะ การเข้าถึง ด้านโอกาสนะ ด้านอาหารหรือว่าทรัพยากรที่จะสามารถแปลเปลี่ยนนะคะ เป็นในเรื่องของ ด้านความมั่นคงด้านอาหารได้เนี่ย ก็จะส่งผลให้ พี่น้องนะคะ ในพื้นที่ของเราก็ได้รับประโยชน์แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยแล้วปัญหาท้าทายอย่างหนึ่งอย่างที่อาจารย์ได้เกริ่นมาเมื่อสักครู่ว่าทุกปีเราจะเจอความท้าทายเรื่องสภาพภูมิอากาศนะอาจารย์ในเรื่องของ ภัยพิบัติ ซึ่งอันนี้มันก็อาจจะส่งผลทำให้ภาคการเกษตรที่เป็นแหล่งผลิตในเรื่องของ เอ่อ ต้นทางของอาหารที่ ที่เราจะต้องบริโภคกันเนี่ย มันจะต้องมีการ เอ่อ เสนอหรือว่าปรับอย่างไรบ้างคะอาจารย์ กับสถานการณ์ด้าน ส สภาพแวดล้อมที่มันก็มีความเปลี่ยนแปลงไปด้วยคะอาจารย์คะ
ครับอันนี้เรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องของการบุกรุกหรือเรื่องของ
อืม
เปิดเสรีทางการค้านะครับที่ให้ต่างชาติเนี่ยสามารถนำผลผลิตทางด้านการเกษตรเข้ามาที่เราจะเห็นว่าสินค้าการเกษตรเข้ามาตีตลาดไทยเยอะมากเลยแล้วก็
ค่ะ อา
อาหารเหล่านี้ไม่มีความปลอดภัยมีสารเคมีปนเปื้อนเยอะมากนะครับอันนี้เป็นการทำลายเกษตรกรของเราทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับฉะนั้น
ค่ะ อืม
ทิศทางที่ที่เราควรจะมุ่งนะครับโดยเฉพาะประชาชนหรือว่าชุมชนก็คือจะต้องเปลี่ยนจากการผลิตเพื่อขายมาเป็นผลิตเพื่อเลี้ยงคนในชุมชนก่อนอันนี้แรกนะครับ
อืม ค่ะอา
แล้วก็จะต้องมีระบบกระจายอาหารให้ท้องถิ่นเนี่ยอย่างทั่วถึงในชุมชน นะครับแล้วก็สนับสนุนเกษตรกรรายย่อยเนี่ยให้สามารถแปรรูปและสร้างมูลค่าเพิ่มได้
ค่ะ
นะครับอันต่อไปก็คือต้องต้องเชื่อมโยงระบบ
อืม
ผลิตกับระบบสุขภาพและการศึกษาในชุมชน
อา
ประชาชนเนี่ยยังขาดความรู้เรื่องของโภชนาการนะครับเรามีอาหารกินที่เหลือเฟือแต่ว่าประชาชนขาดสารอาหารอันนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องที่น่ากังวลมากนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือการสร้างนโยบายสาธารณะที่ชุมชนมีส่วนร่วมในการออกแบบนะไม่ใช่เฉพาะนโยบายที่มาจากกระทรวงอย่างเดียวแต่ว่าชุมชนจะต้องเป็นคนที่มีส่วนในการกำหนดนโยบายเรื่องของความมั่นคงอาหารของชุมชนเองด้วยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แต่ ซึ่งที่ผ่านมาเราได้ดำเนินการขับเคลื่อนในประเด็นนี้ไปแล้วอย่างไรบ้างอาจารย์ ในเรื่องของ เอ่อ ที่ชุมชนพยายามที่จะพึ่งพาตนเองให้ได้มาก แล้วก็ อาหารอย่าง ยกตัวอย่างเช่น ภาคการเกษตรที่ เราก็ทำเกษตรอินทรีย์ที่ลดการใช้พวก ด สารเคมี หรือสิ่งที่จะทำให้ทั้งทำลายทั้งสุขภาพด้วย แล้วก็ เอ่อ เรื่องดิน เรื่องน้ำด้วยเนี่ย เราได้มีตัวอย่างการจัดการอย่างไรบ้างคะอาจารย์คะ
ครับจริงๆไม่ไม่เฉพาะมหาลัยสงขลานครินทร์เนาะที่ผมมองว่าที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้มา
ค่ะ
ยี่สิบ ปีเนี่ยหน่วยงานรัฐเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทบวงกรมเนี่ยเราขับเคลื่อนเรื่องนี้มาเป็นหลายสิบปีมากนะครับถ้าย้อนไปประมาณสักสิบปีให้หลังเนี่ยเราจะเห็นในเรื่องของการส่งเสริมเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับปรัชญาพอเพียงการทำเกษตรแบบพอเพียงเนี่ยซึ่งทุกวันนี้ถ้าท่านมองย้อนไปในชุมชนหลายแห่งก็จะเป็นอนุสรณ์สถานครับและ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ร้างนะครับเราเทิด
ค่ะ
เรายกย่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจากในหลวงรัชกาลที่ที่เก้าเนี่ยหลายคนเราพูดถึงเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะพออยู่พอกินนะครับเราหลายคนจะรู้สึกซาบซึ้งน้ำหูน้ำตาไหลแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยมันไม่ได้ปฏิบัติที่ซึมลึกลงไปในหัวใจมันทำโดยเฉพาะหน่วยงานภาครัฐนะอันนี้อันนี้ยกภาพให้เห็นว่าหน่วยงานภาครัฐส่วน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จัดกิจกรรมเหล่านี้จะเป็นในเชิงของอีเวนต์ นะครับจัด
อืม
ให้ ปิดงบโครงการให้ได้ให้ตามตัวชี้วัดให้ได้แต่ผลสุดท้ายเนี่ยความยั่งยืนไม่เกิดในชุมชน
ค่ะ
ชาวบ้านก็ยังมีปัญหาเรื่องของความมั่นคงทางด้านอาหารฉะนั้นความมั่นคงอาหารในภาคใต้ไม่ใช่เป็นเรื่องของอาหารอย่างเดียวนะแต่มันคือเรื่องของ
อืม ค่ะอา
ธรรมนะครับความเป็นธรรมและการฟื้นคืนอธิปไตยของชุมชนในการกำหนดอนาคตเรื่องอาหารของตนเองด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเลย ถ้าเราทำต้นทางเรื่องนี้ได้นะคะ ความมั่นคงและการ เอ่อ พัฒนาในทิศทางที่ เอ่อ ยั่งยืน คืออยู่บนฐานทรัพยากรที่ใช้ด้วยความ เอ่อ รู้คุณค่านะคะ อย่างคุ้มค่า แล้วก็มีการ เอ่อ ดูแลการจัดการที่ดีไม่ทำลายระบบ เอ่อ สิ่งแวดล้อม หรือว่าภาคการเกษตรที่เราก็ต้องพยายามให้มี เอ่อ พื้นที่นะคะ การเพาะปลูกหรือว่าการดูแลการจัดการที่เอื้อต่อวิถีและ และขณะเดียวกันตัวของประชาชนหรือแม้แต่พี่น้อง เอ่อ ภาคการเกษตรเองก็ต้องปรับตัวพอสมควรนะอาจารย์ ต้อง ต้องปรับตัวเยอะมากเหมือนกันในสถานการณ์ที่เราจะเห็นความท้าทายในหลายเรื่องนะคะ ทั้งกลไก เอ่อ ภาคการตลาดหรือว่าภาวะทางเศรษฐกิจที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าถ้าใครพอจะมีที่ทางหรือว่าการจัดการที่จะพึ่งพาตนเองได้แล้ว แต่มันก็อาจจะมี เอ่อ ในส่วนอื่นที่อาจจะยังเป็นภาระค่าใช้จ่ายนะคะ ที่อาจจะทำให้เราก็จะ จะ จะจัดการบางอย่างมันก็อาจจะยังยากอยู่ ดังนั้นทิศทางนโยบายหรือว่าสิ่งที่เราจะมองเป็น เอ่อ การขับเคลื่อนอย่างมีมิติ แล้วก็อย่างมั่นคงต่อไปเนี่ย อาจารย์มองว่ากับงานสร้างสุขภาคใต้ในครั้งนี้ที่เราจะมา ร่วม เอ่อ ติดตามประเด็นกัน แล้วก็ในงานก็จะมีการนำเสนอในแต่ละด้านนะคะ ไม่เฉพาะด้าน เอ่อ ความมั่นคงด้านอาหารอย่างเดียว แต่ก็ต้องเชื่อมร้อยกันในทั้ง เอ่อ ด้านสุขภาพ ด้าน เอ่อ ความมั่นคงทางมนุษย์ ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วยเนี่ย มันจะเห็นทิศทางที่เราจะร่วมกันขับเคลื่อน แล้วก็พัฒนาไปใน เอ่อ ทิศทางเดียวกันเนี่ย อย่าง อย่างไรได้บ้างคะอาจารย์คะ
ครับจริงๆผมจะมองมองงี้นะครับว่าความมั่นคงทางอาหารเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องของการเกษตรหรือการผลิตนะแต่แต่ถ้ามองให้ลึกเนี่ยมันก็คือสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนเลยนะครับทุกคนควรมีสิทธิในการเข้าถึงอาหารที่เพียงพอและปลอดภัยแล้วก็มีคุณค่า
ค่ะ อืม ค่ะ ปลอดภัยอืม
การนะฉะนั้นเป็นสิทธิที่ไม่ควรขึ้นอยู่กับฐานะ
อืม
หรือว่าถิ่นที่อยู่อาศัยดังนั้นการขับเคลื่อนประเด็นนี้ที่เราทำกันอยู่เนี่ยจึงต้องต้องออกมาจากกรอบเดิมนะครับที่มองเป็นการหรือผลผลิตหรือเกษตรกรรมเนี่ยแต่ว่าต้องต้องก้าวข้ามสู่มุมมองแบบองค์รวมนะครับที่
ค่ะ อืม
รวมทั้งอาหารทั้งสุขภาพทั้งเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมเนี่ยฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังขับเคลื่อนอยู่นะที่ทางมหาลัยสงขลานครินทร์ร่วมมือกับทางมหาลัยแม่โจ้ร่วมกับทางมหาลัยนราธิวาสราชนครินทร์นะครับแล้วก็มหาลัยทักษิณรวมถึงมหาลัยอื่นๆในภาคใต้เนี่ยหรือก็คือเราเริ่มจากชุมชนครับจากชุมชนไปสู่นโยบายนะครับฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ อืม
สำคัญของการขับเคลื่อนก็คือเราไปไปเริ่มที่ฐานรากนั่นก็คือชุมชนครับ
ค่ะ
เราคนเนี่ยเป็นผู้ออกแบบและลงมือสร้างระบบอาหารของตนเองไม่ใช่เพื่อเรารับนโยบายเหมือนที่ผ่านมา
อืม อื ม ๆ
สิ่งที่เราทำคือเราเรียกว่าชุมชนสีเขียวครับอันนี้
ค่ะ อา
ศัพท์บัญญัติใหม่นะครับคือชุมชนสีเขียวคือชุมชนที่มีความพร้อมนะชุมชนที่มีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของความ
ค่ะ
ความมั่นคงทางด้านอาหารชุมชนสามารถพึ่งตนเองได้และสิ่งที่สำคัญก็คือมีความยั่งยืนครับ
ค่ะ อา
เพราะความมั่นคงอาหารเนี่ยมันเชื่อมโยงไปสู่มิติทางด้านอื่นอย่างเช่นมิติทางด้านเศรษฐกิจ
อืม
มิติทางด้านการท่องเที่ยวนะครับ
อืม
เที่ยวอย่างไรที่อยู่บนพื้นฐานของความมั่นคงของอาหารเนี่ยนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับมีความอุดมสมบูรณ์อาหารในพื้นที่ไม่ต้องไปซื้อที่อื่นมาประกอบอาหารเนี่ย
อืม
คนเนี่ยที่จังหวัดตรังนะอาทิตย์ที่ผ่านมาไปลงไปดู
ค่ะ
เก็บข้อมูลนะครับ ชาวบ้านนะครับใช้วิธีการในการอนุรักษ์นะครับปูม้าปูทะเลเนี่ยนะครับแล้วก็แหล่งอาหารของชุมชนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในชุมชนเข้ามาล่องเรือล่องแพเนี่ยเขาสามารถใช้อาหารในแหล่งชุมชนเนี่ยประกอบเพื่อเลี้ยงกับนักท่องเที่ยวได้โดยไม่ต้องซื้ออาหารจากข้างนอกเข้ามาเนี่ยเรา
ค่ะ อืม
ว่ามันเป็นความมั่นคงของชุมชนอ่ะมันเป็นมันเป็นอะไรที่ทำให้มองว่า ชาวบ้านมีความมั่นคงและมีรายได้นะในมิติของการท่องเที่ยวรวมถึงมิติอื่นๆนะมิติด้านสิ่งแวดล้อมมิติทางด้านสุขภาพเนี่ยไม่ต้องไปซื้อปูซื้อปลาที่หมักสารเคมีหรือฉีดสารเคมี
ค่ะ อืม
นะสิ่งเหล่านี้ทำให้เขาเห็นเลยชุมชนก็ก็มีการอนุรักษ์เขาบอกว่าถ้าถ้าเขาไม่อนุรักษ์เนี่ยสิ่งที่เขาจับเขาใช้ทุกวันมันก็จะหมดร่อยหรอไปฉะนั้นเขาก็มีกฎกติกาชนมีระเบียบชุมชนที่ทำให้ทุกคนเน่ะเห็นความสำคัญเห็นคุณค่าของการร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและร่วมกันใช้อันนี้ผมถือว่าเป็นหัวใจหลักของชุมชนเลยนะครับ
ค่ะ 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 ซึ่งเวทีในการจัดงานสร้างสุขภาคใต้ในครั้งที่ สิบสี่ นะคะ ใน ในปีนี้ซึ่งเราจัด สอง ปีต่อหนึ่งครั้งเนี่ยนะคะ แล้วก็ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาที่จัดที่ มอ.หาดใหญ่นะที่ศูนย์ประชุมนานาชาตินะคะ ฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี แล้วก็ถัดมาใน สอง ปีในปีนี้นะคะ ก็จัดที่จังหวัดตรัง ซึ่งอาจารย์เมื่อสักครู่อาจารย์ก็บอกว่ามีโอกาสได้ลงไปติดตามนะ ซึ่งพื้นที่ของจังหวัดตรังเองนะมีมิติ ของการทำงานเรื่องเหล่านี้ แล้วก็น่าจะได้เอามาร่วมในวงของการนำเสนอในงาน สร้างสุขภาคใต้ในปีนี้ด้วย อาจารย์จะ ชวนให้เราได้ร่วมกันติดตามนะคะ สำหรับพี่น้องภาคใต้นะคะ ที่จะได้กลับมาสำรวจ สำรวจทบทวนดูว่าเรายังคงมีต้นทุนอะไรที่ดีอยู่ แล้วก็ กับสิ่งที่เรากำลังขับเคลื่อนเดินหน้าต่อไป ที่บอกว่าเราจะต้องตั้งแต่ขั้นสิทธิที่เราสามารถดูแลจัดการได้นะคะ แล้วก็ในมิติของการพัฒนาที่เชื่อมโยงกับกลไกทั้งหลาย แล้วก็รวมถึงนโยบายด้วยเนี่ยนะคะ มันจะสอดรับสอดคล้องกันไป แล้วก็จะสามารถมีความมั่นคงยั่งยืนได้ต่อไปด้วยอย่างไรเนี่ยอาจารย์อยากจะชวนติดตามกับงานสร้างสุขภาคใต้ในครั้งนี้อย่างไรบ้าง เพราะว่า ครบมาในรอบ ยี่สิบ ปีด้วยนะคะอาจารย์ แล้วก็ธีมของงานของเราก็ปลุกพลังวิถีถิ่นใต้นะคะ สู่สุขภาวะแห่งอนาคต ซึ่งมองวันนี้ก็มองยาวไปทะลุไปถึงอนาคตด้วยว่าคนภาคใต้ของเราจะอยู่ดีมีความสุข แล้วก็มีความมั่นคงในทุกมิติของมนุษย์ของเราอย่างไรบ้าง อาจารย์อยากจะเชิญชวนอย่างไรบ้างคะ
ครับก็ถือว่าเป็นเป็นโอกาสที่ดีนะครับสำหรับคนที่สนใจเรื่องของความมั่นคงทางด้านอาหารไม่ว่าจะเป็น
อืม
ชุมชนผู้นำชุมชนหรือว่าคนที่กลับมาให้ความสำคัญกับเรื่องอาหารเนี่ยผมมองว่างานนี้เป็นงานที่ไม่ควรพลาดนะครับ
ค่ะ
จากการทำงานเนี่ยกับทางมหาลัยสงขลานครินทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะเราก็ได้ลงไปเก็บข้อมูลแล้วก็ทำงานข้อมูลในเชิงวิจัยนะครับที่
ค่ะ
นำเสนอข้อมูลทั้งหลายในพื้นที่นะครับมีทั้งหมดประมาณยี่สิบห้าพื้นที่เนาะที่เราไป
ค่ะอาจารย์
คัดเลือกมาเป็นชุมชนต้นแบบเนี่ยว่าชุมชน
อืม
เขามีความสำเร็จอย่างไรบ้างในการทำให้เป็นชุมชนสีเขียวหรือชุมชนที่มีความมั่นคงไล่ตั้งแต่จังหวัดชายแดนใต้เลยเนาะ
อ่า ค่ะ จากชายแดนภาคใต้ขึ้นไปนะคะ
ใต้ประเทศภาค ขึ้นมาที่หาดใหญ่สงขลาหาดใหญ่นะครับมาที่ตรังที่พัทลุงนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
ชุมพรระนองเนี่ยนะครับมีต้นแบบหลายจังหวัดเลยฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่สนใจก็ลองไปดูว่าแต่ละพื้นที่เขามีบริบทในการจัดการความมั่นคงทางด้านอาหารอย่างไรเพราะว่าแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับในการจัดการว่ามีมีปัจจัยที่ต่างกันอย่างเช่นในเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศนะครับสภาพดินก็ไม่เหมือนกันบริบทวิถีของคนแต่ละชุมชนก็ไม่เหมือนกันฉะนั้นอยากให้ทุกท่านได้ลองไปชมนะลองไปดูแล้วก็มีการเสวนาในประเด็นเรื่องของทางวิชาการด้วยนะครับเพราะว่าในในในส่วนของวิชาการประเด็นที่เราเน้นย้ำหรือให้ความสำคัญในปีนี้ก็คือในเรื่องของผู้ประกอบการชุมชนนะครับเพราะว่าสิ่งที่สำคัญก็คือส่วนใหญ่เกษตรกรไทยเนี่ยก็จะเป็นผู้ผลิตแต่เพียงอย่างเดียวนะครับทำให้การเกษตรของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเติบโตช้าแล้วก็
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยทันสมัยฉะนั้นเราจึงมองว่าเราจะทำอย่างไรให้เกษตรกรเนี่ยเปลี่ยนความคิดจากผู้ผลิตกลายเป็นผู้ประกอบการชุมชนให้ได้วันนั้นก็จะในจะมีนะครับว่าถ้าท่านอยากจะเปลี่ยนตัวเองเนี่ยให้ผลิตอย่างเดียวเป็นผู้เป็นผู้ขายด้วยนะครับเป็นผู้ปรับเป็นผู้เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าทางด้านการเกษตรก็พบกันนะครับในวันที่สิบแปด
ค่ะ อืม ค่ะ
และสิบเก้านี้ครับ
ค่ะ ก็ต้องติดตามกับงานนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกงานสำคัญของคนภาคใต้นะ คนใต้ที่จะชวนกันมาร่วม เอ่อ อัปเดตติดตามข้อมูลสถานการณ์ แล้วก็จะได้เห็นทิศทางว่า เอ่อ การขับเคลื่อนของเราที่ไปกัน เอ่อ ในทั้งของเครือข่ายทั้งภาคใต้เนี่ย จะมีทิศทางต่อไปอย่างไร แล้วก็มุ่งมั่นสู่เป้าหมายนะ เรื่องของการมีสุขภาวะที่ดี รวมถึงความมั่นคงและความยั่งยืนด้วยนะคะ วันนี้ทางรายการขอบพระคุณด้วยนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชุมพล อังคณานนท์นะคะ หัวหน้าศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพร ซึ่งอยู่ที่ชุมพรใช่ไหมคะอาจารย์ ที่ที่
ใช่
ของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ก็ทำงานร่วมกันกับเครือข่ายในพื้นที่ด้วยนะคะช่วงนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็เป็นช่วงติดตามอัปเดตนะคะกับงานสร้างสุขภาคใต้นะคะในปีนี้นะคะซึ่งกำหนดการที่น่าสนใจนะคะในช่วงของการจัดงานนะคะสิบแปดถึงยี่สิบสิงหาคมนะคะสถานที่ก็คือศูนย์ประชุมเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรังนะคะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะซึ่งในช่วงวันที่สิบแปดสิงหาคมเนี่ยจะเป็น เรื่องของการจัดเตรียมบูธนิทรรศการนะคะก็จะมีความมั่นคงทางสุขภาพก็จะมีเรื่องของโรคไม่ติดต่อเรื้อรังด้านสุขภาพจิตนะคะปัจจัยเสี่ยงเหล้าบุหรี่นะคะก็จะมีบูธพื้นที่งานเนี่ยจะมีทั้งเอาไซต์แล้วก็พื้นที่ภายในตัวหอประชุมด้วยนะคะที่ศูนย์ประชุมด้วยนะคะแล้วก็จะมีความมั่นคงทางมนุษย์นะคะจะเป็นสารพลัง ห้าดี สู่วิถีความสุขคนใต้นะคะ ห้าดี มีดีอะไรบ้างนะคะก็คือ เรียนดีดูแลดีเศรษฐกิจดีที่อยู่อาศัยดีนะคะ สังคมดีนะคะ ห้าดี ด้วยกันนะคะสู่ความสุขของคนใต้นะคะแล้วก็ยังมีกิจกรรมชมบูธนิทรรศการลานกิจกรรมสื่อสร้างสุขด้วยนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมภาคีสัมพันธ์นะคะนี่จะเป็นในช่วงแต่วันแรกของการจัดงานก็คือ สิบแปด สิงหาคมนะคะส่วนวันที่สองของงานค่ะวันที่ สิบเก้า สิงหาคมจะเป็นช่วงของพิธีเปิดงานนะคะซึ่งก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะคะแต่ก่อนช่วงเปิดเนี่ยก็จะมีการรับชมวิดีทัศน์ ยี่สิบ ปีนะคะงานสร้างสุขภาคใต้นะคะแล้วก็มีกิจกรรมทางวัฒนธรรมภาคใต้แน่นอนว่ามาถึงเมืองตรังก็ได้จะได้รับชมนะคะการแสดงทางวัฒนธรรมนะคะมโนราย่านตาขาวนะคะแล้วก็จากนั้นก็จะมีการกล่าวต้อนรับนะคะโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังแล้วก็ต่อด้วยการสรุปผลการขับเคลื่อนงานสร้างสุขภาคใต้ ยี่สิบ ปีสู่ภาคใต้แห่งความสุขนะคะโดยคุณไมตรีจงไกรจักรนะคะแล้วก็กล่าวเปิดนะคะโดยนายแพทย์พงเทพวงศ์วัชรไพบูลย์นะคะผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสนะคะและท่านจะกล่าวปาฐกถาเรื่อง ยี่สิบ ปีปลุกวิถีถิ่นใต้สู่สุขภาวะ แห่งอนาคตนะคะจากนั้นก็จะร่วมกันประกาศเจตนารมณ์นะคะปลุกพลังเครือข่ายร่วมขับเคลื่อนสู่สุขภาวะแห่งอนาคตนะคะก็จะมีผู้ร่วมประกาศเจตนารมณ์นะคะผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสนะคะเลขาธิการคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน อธิบดีกรมการปกครองส่วนท้องถิ่น ประธานเครือข่ายอุดมศึกษาภาคใต้ และตัวแทนเครือข่ายสร้างสุขภาคใต้นะคะร่วมประกาศเจตนารมณ์ แล้วก็จะมีการแถลงข่าว การจัดงานสร้างสุขภาคใต้ครั้งที่ สิบสี่ นะคะ จากนั้นก็จะเป็นช่วงเวทีสาธารณะ ยี่สิบ ปีความสุขภาคใต้ เหลียวหลังแลหน้าเพื่อภาคใต้แห่งความสุขนะคะ ก็จะมี ผู้แทนของแต่ละประเด็นนะคะ ที่เราได้ร่วมพูดคุยเมื่อสักครู่อาจจะไฮไลท์เน้นไปที่เรื่องของความมั่นคงทางอาหารนะคะ ที่อาจารย์ได้ กล่าวไปว่ามิติด้านความมั่นคงด้านอาหารเนี่ยไม่ได้มองแค่เรื่องภาคการเกษตรเพียงอย่างเดียว ด้านฐานการผลิตอย่างเดียวนะคะ แต่ว่ารวมไปถึงด้าน สิทธิของการ เป็นเจ้าของด้วยนะคะ เรื่องของ ที่เราสามารถจะสามารถกำหนดนะเรื่องของ คุณภาพของอาหารที่ดี แล้วความปลอดภัยที่เราจะต้องมีทักษะในการ เลือกได้แล้วก็กำหนดได้ด้วยตัวของเราด้วยสิทธิของพื้นที่ชุมชนของเราด้วยและยังคงเป็นการอนุรักษ์ในส่วนของอย่างเช่นพวกสายพันธุ์เรื่องของ ข้าวนะคะหรือว่าสิ่งที่เป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมของบรรพบุรุษนะที่ส่งต่อกันมาเนี่ยอันนี้ก็ยังคงต้องอนุรักษ์รักษาไว้นะคะที่จะสามารถทำให้เรามีอาหารที่ไว้บริโภคได้อย่างเพียงพอแบ่งปันได้แล้วก็รวมไปถึงการ ส่งต่อนะคะแล้วก็ระบบ ขายทางเศรษฐกิจที่จะสามารถเป็นรายได้กลับมาด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็จะเป็น ผู้แทนแต่ละประเด็นนะคะทั้งความมั่นคงทางสุขภาพความมั่นคงทางมนุษย์ความมั่นคงทางอาหารและประเด็นความมั่นคงทางทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะซึ่งในช่วงนี้ก็จะดำเนินรายการโดยผู้ดำเนินรายการจากสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส นะคะมีการถ่ายทอดด้วยก็คงจะได้ ติดตามนะคะส่วนภาคบ่ายนะคะก็จะเป็น ในช่วงของประเด็นแต่ละประเด็นที่จะลงลึกมากขึ้นนะคะความมั่นคงทางอาหารแล้วก็ความมั่นคงทางทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็จะเป็นการสร้างการรับรู้การมีส่วนร่วมในการจัดการนะคะในประเด็นที่ มีห้องย่อยนะแล้วก็มีห้องรวมใหญ่นะคะที่ทุกคนจะได้มาร่วมกันแล้วก็ติดตามแต่ละบูธแต่ละกิจกรรมภายนอกศูนย์ประชุมด้วยเช่นเดียวกันนะคะส่วนวันสุดท้าย ยี่สิบ สิงหาคมนะคะก็จะเป็นข้อเสนอแล้วนะคะว่า เราจะร่วมกันขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายภาคใต้แห่งความสุขอย่างไรได้บ้างก็จะมีผู้แทนของแต่ละประเด็นอีกนะคะจะปิดท้ายกันในวันสุดท้ายก็คือจะมีข้อเสนอนะคะซึ่งข้อเสนอนี้เราก็จะ เรียนเชิญนะคะผู้ที่ถือว่าเป็นผู้กำหนดนโยบายแล้วก็มีส่วนสำคัญในการผลักดันข้อเสนอจาก ภาคส่วนชุมชนจาก ตัวแทนของเครือข่ายที่เราได้ทำงานขับเคลื่อนมาแล้วเนี่ยนะคะได้ไปสู่การกำหนดนโยบายแล้วก็มีผลในเชิงของการ ดำเนินการต่อเนื่องไปนะคะก็จะมีทางผู้แทนนะคะในแต่ละส่วนหน่วยงานนะคะที่จะมาร่วมรับฟังแล้วก็ให้ข้อเสนอแนะนะคะแล้วก็จะปิดท้าย ปิดงานแล้วก็กล่าวปิดนะคะในการจัดงานครั้งนี้นะคะโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ตรังนะคะแล้วก็จะมีพิธีมอบธงส่งต่อเจ้าภาพงานสร้างสุขภาคใต้ที่จะจัดต่อไปในครั้งที่สิบห้าอีกสองปีข้างหน้าเราเราก็จะพบกันที่จังหวัดพัทลุงอ่าพัทลุงก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่มี ความโดดเด่นนะทั้งด้านทรัพยากรโดยเฉพาะเรื่องของการปลูกข้าวนะข้าวสังหยดแล้วก็รวมถึง ด้านทรัพยากร ท่องเที่ยวด้วยนะคะมีแหล่งท่องเที่ยวที่ยังคงอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีการเปิดภาพกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวในเชิงวิถีถิ่นด้วยนะคะน่าสนใจก็จะได้ติดตามกันนะคะนี่คือในช่วงแรกของรายการร่วมแรงร่วมใจชายแดนใต้กับงานสร้างสุขภาคใต้พบกัน สิบแปดถึงยี่สิบ สิงหาคมนี้ที่จังหวัดตรังค่ะเดี๋ยวพักครู่เดียวนะคะช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามในช่วงของการแถลงข่าวในการจัดงานทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะคะชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะทั้งระดับภาคใต้แล้วก็ในระดับประเทศด้วยงานจะจัดในช่วง สี่ถึงหก สิงหาคมนี้ที่บริเวณมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามการแถลงนะคะโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีค่ะ
ร่วมแรงร่วมใจชายแดนใต้ ข่าวเด่นรอบวัน สร้างสรรค์ชุมชนเพื่อคนชายแดนใต้ สร้างสรรค์โดย สถานีวิทยุมอปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า คลื่นอาสาเพื่อประโยชน์เพื่อนมนุษย์